ครับผม ปู่ว่างอยู่นะครับเนาะ
ว่างอยู่
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับปู่ครับ ไปธุดงค์เป็นยังไงครับผมตอนนี้ธุดงค์อยู่ที่ไหนครับปู่ครับ
บุรีรัมย์
โอ้ ไปอยู่ไกลนะครับปู่ ตอนแรกคิดว่าปู่จะมาอุดร
ยังบ่ฮอดยังบ่ถึงเวลา
โอ้ครับผม อืม เป็นยังไงบ้างครับแนวทางครับปู่ครับมี FC ขอกันมาเยอะเลยนะครับผม แนวทาง <laughs>
ฝันแปลกๆ
ฝันแบบไหนครับปู่
ฝันว่าแข่ไล่งับมา
อืม จระ
ฝันว่าแข่ไล่งับ
ครับ
ไล่งับไอ้นั่นไหม
ฮะ
โอ้ยเนาะจักสิว่าไง
ของ
ไล่งับ
ของลับเหรอครับปู่
เอ้นั่นล่ะ
<laughs> มันพูดไม่ได้นะปู่เนาะ
เออ บางทีว่าก็ว่าจังไรอีกล่ะ
<laughs>
มันงับบ่ได้ดอกมันไล่งับซื่อๆมันงับบ่ติด
ครับผม
เออ นี่เป็นจังได๋ฝันเห็นอีแขนมันจังได๋แนวใด
อืม
แข
ครับ
จระเข้ เจ็ดสิมาคือเก่าบ่
งวดที่แล้วก็757เนาะปู่เนาะ
เจ็ดมันสิอยู่อยู่บ่
ครับ
ก็งงๆอยู่นี่ล่ะ
ครับ เมื่องวดที่แล้วเขาถูกกันหลายไหมครับปู่
บ่รู้คือกัน
อืม ก็คือที่ปู่ปล่อยไปอะครับผม
โดยมาก โอ้ยเขาเจ้า ซื้อได้3ตัววะ
อ่า
เจ้าซื้อ3ตัว
ครับ
ก็เลย เขาเจ้าบ่มัก2ตัวเนี่ยบ่จักเขาเจ้าละ
ครับผม งวดนี้ก็จะมาตามโค้งสุดท้ายนะครับปู่ที่เราต่องวดกันไปคือตัวไหนครับปู่ครับ
จำบ่ได้แล้ว
<laughs> ครับ
จำบ่ได้แล้วล่ะ
อืมไม่เป็นไรครับปู่ครับผมจดไว้อยู่ แล้วงวดนี้ปู่แปลเป็นยังไงครับผม
โอ้ย คันตีใส่มันก็สิบ่
ฮะ
จระเข้มันก็เป็น7
ครับ
มี4ขาก็สิบ่476ตีอันนั้น476อันนั้นก็คันแม่นตีมันก็เป็น6เป็น1นี่แหละ
ครับ สี่
มันสิมาอยู่บ่476มันเลขพ.ศ.
มันก็ไม่แน่แหละครับปู่ เนาะ <chuckles>
เออมันก็บ่แน่คือว่าล่ะ
ครับ
แต่วันนี้มันฝันสองมันฝันแบบไหนล่ะมันฝันสองช่วงแหม
คืนเดียวฝันสองรอบใช่ไหมครับปู่
แม่นมันหนาวก็นอนตื่นฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ฝันต่อนะ
ครับ
ฝันว่าไปขอบักม่วง
ครับ
บักม่วงตัวนั้นดกดก
อืม
เขาเจ้าบ่ให้ดอกบักม่วง
ครับ
แต่เขาเจ้าก็บอกว่าไปเอาพูนเด้อทำบุญเด้อมันมีอยู่บักม่วงเขาเจ้าแพงว่าซั่นแต่เพิ่นก็สิให้อยู่เพิ่นหาบ่คันได้ให้นะ
ครับผม
เพิ่นว่าเดี๋ยวถ่าเจ้าของเพิ่นก่อนพะนะ
อืม
ไปขอก็บ่หลายดอก4-5หน่วยนี่แหละ
สี่ห้าหน่วย
สิบ่ 450
มัน 450
ก็ฝันส่ำนั้นล่ะ
ครับ
ที่จำได้นะจำนอกนั้นก็มีแต่มารับจำจ่ายไปด้วย
โอ้ ที่จำได้ก็คือจระเข้มากัดของลับนะปู่เนาะ
แม่น
แล้วก็ฝันรอบสองคือไปเก็บมะม่วงสี่ห้าลูกนะปู่เนาะ
ไปขอ
ไปขอ แล้วศูนย์มาจากไหนครับปู่
เอาบ่ม่วงก็สิบ่เป็นศูนย์อยู่
โอ้ <laughs> มันกลมๆเหรอครับปู่
ตรงเนาะ
<laughs>
เอาตรงๆเลยนั่นนะ
ครับ
เฮ็ดไปตียังง่ายมันยากตียากมันหลายคือเก่า
โอ้แล้วเลขภูมิเดี๋ยวนี้ยังมาให้อยู่ไหมครับที่ว่าแม่นๆนะครับปู่
เลขภูมิ
ครับ
มันจังได๋ล่ะเมื่อนั้นก็มานี่ก็เลยมาจุดธูปมันได้079
ครับ
ธูปอยู่วัดนี่ล่ะอยู่อันหม้องนอนซุมื้อนี่ล่ะ
ครับ ธูป079
เออแล้วขอจุดธูปอยู่หน้าพญานาค
อืม ครับ
ไอ้นางท้าวเวสสุวรรณจุดสองดอกได้ดอกแรกบ่ติด
ครับ ต่อต่องวดปู่ที่ปู่ให้ผมมา4224ครับผม ครับ ชุดต่องวด
แต่บ่เนี่ย
นะครับ
มันก็ไปตำกันน้ำเขา
มันก็มีสิทธิ์ตรงกันได้นะครับปู่ <chuckles> มันตรงเลขดังเลยนะปู่เนาะ
มันก็ตรงคือว่าล่ะวะ
ครับ
มันก็ฝันจังซั่นล่ะฝันว่าไปขอม่วงเขานั่นล่ะแต่มันสิเป็นบ่
ครับ อืม
ถ้ามันเป็นมันก็ดี
ครับ
ถ้ามันบ่เป็นแล้วก็แล้วไป
<chuckles>
แล้วไปขอเขาเนาะ
ครับผม
เขาสิให้อยู่แต่เขาบ่คันได้ให้นะเพราะว่าเจ้าของเขาบ่คันมา
ครับ แต่เราก็ไปหยิบก่อนใช่ไหมครับปู่
บ่เขาบ่คันได้ไปเอาเด้บ่คันเอาเด้
โอ้
ไปขอบักม่วงมันดกอะนะก็เลยจากสารบักม่วงก็เลยไปขอเขา
ครับผม
อันผู้เพิ่นยืนเฝ้าอยู่หั่นก็จักแม่นเจ้าของบ่บุ ก็เลยขอบักม่วงจัก4-5หน่วยแหน่เด้อก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
เขาเจ้าก็ว่าเอ้า เพิ่นแพงเลยล่ะว่าซั่นเอ้า แค่4-5หน่วยนี่ก็สิบ่ให้บ่ก็เลยว่า
ครับ
เดี๋ยวถ้าเจ้าของเพิ่นก่อนแล้วเพิ่นก็ว่าจั่งซี้
ครับผม
ไม่สิบ่ให้แล้ววะไม่จั่งใดล่ะ
อืม อืมแสดงว่าให้แล้วนะครับปู่ ถ้าเกิดไม่ให้เขาคงว่าเราแล้วเนาะ
แม่น
ครับ ชุดวงกลมคือตัวไหนครับปู่ครับ
เลขมักอยู่นี่มัน เลขมันมักอยู่นี่มันก็มักตัวใดวะ นี่ล่ะมักอยู่เลขไอ้0กับ079นี่ล่ะ
เลขทูบเนี่ยเหรอครับปู่
แม่น
โอ้ปู่ชอบเลขทูบนะครับผม
แต่ฝัน มันก็ออกเลขฮานอยไปเบิดแล้ว
โอ้
แต่ยังอยู่ว่า45ล่ะมันก็ได้มา
45ยังไม่ทันได้มานะครับ
แต่มันสิเป็น2ตัวสิเป็น3ตัว
ครับก็สามารถไป ต่างประเทศได้เนาะปู่เนาะชุดนี้
แม่น
ครับ
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้เลขฮานอยเด้079
อืม
แต่บัดนี้มันยังบ่ทันได้ออกเลขฮานอยเลขลาวก็บ่ทันได้ออก
ครับ
มันสิลอยไปเลขใหญ่ก็บ่จักแล้ว
07ไม่แน่เนาะปู่เนาะอาจจะไปเลขใหญ่ก็ได้นะครับผม
บ่แน่เลย
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับปู่เนาะเป็นความฝันนะครับ ครับ
อันนี้ลองจุดธูปเบิ่งซิดอกอันธูปนี่ มันก็จักวางไว้แต่ยามหึงแล้ว
อืม
วางอยู่หน้าพญานาคองค์พญานาค
ครับ
ก็เลยลองเอามาจุดมันก็ติดอยู่นะ ประเด็นที่เอามาแท้ๆมันก็บ่ติดนะ
ครับผม
มันติดอยู่มันเอา
อืม
บ่สองนี่แหละ
โอ้
ก็มาจุดมาฮอดก็มาจุดเลยเนาะ
ตามสถิติเก่านะครับปู่บอกแม่ออกมานี่ถูกมากี่งวดครับปู่ครับ
เอามันก็เข้าอยู่เด้ล่ะเข้าตลอดละสองตัวนั่นน่ะ
โอ้สามตัวบ่อยไหมครับปู่
สามตัวก็โดนๆแต่มัน เที่ยนึง
แต่ว่าสองตัวนี่บ่อยใช่ไหมครับผม
ก็มันก็เข้ามาตลอดเด้ล่ะที่มันออกมาน่ะ
อืมไม่สองตัวก็สามตัวเนาะ ครับ ก็เป็นความฝันนะครับปู่เป็นแนวทางนะครับเป็น แนวทางของหลวงปู่ตอนนี้ปู่อยู่บุรีรัมย์เหรอครับผม
แม่น
อืมอยู่บุรีรัมย์นะครับ FC ครับ ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพระธุดงค์นะครับผม ยังไงแคปหน้าจอไว้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นเลขนิมิตฝันของหลวงปู่นะครับ เป็นเลขนิมิตฝันแล้วก็เลขภูมินะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ